ส่วนที่จังหวัดอ่างทองก็มีการบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ศาลาประชาคมอำเภอโพธิ์ทองอำเภอโพธิ์ทองนะครับจังหวัดอ่างทองกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนชาวอำเภอโพธิ์ทองก็เดินทางกันไปบริจาคโลหิตกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 2 ลพบุรีสภากาชาดไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 3 มิถุนายน 2564 โดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยนายศักดาบรรดาศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองและมีนายสุรศักดิ์โคตรบุตรดีนายอำเภอโพธิ์ทองเยี่ยมให้กำลังใจกับผู้ที่มาบริจาคโลหิตในครั้งนี้นะครับจำนวน 112 คนก็ได้รับโลหิตราวๆ 40,000 ซีซีครับ